มาหาวิธีทำให้เงินออกลูกออกหลานแบบจับต้องได้ดีกว่า ก็ตามที่พาดหัวคลิปเลยค่ะ คือการสร้างให้เกิดรายได้จากการลงทุน ที่จับต้องได้มีหลายแบบ จริงอยู่ที่การลงทุนมีหลากหลายรูปแบบ ผลตอบแทนมากบ้างน้อยบ้าง ยิ่งตอบแทนเยอะก็ต้องเสี่ยงเยอะ ถ้าตอบแทนน้อยก็ต้องดูว่าคุ้มไหม ที่สำคัญเมื่อลงทุนแล้วเราได้อะไรครอบครองสำหรับธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ลูกค้าลงทุน ลูกค้าได้อาชีพได้ความรู้ ได้เป็นเจ้าของเครื่องจักรและมีโอกาสเติบโต วันนี้ทีมช่างของชินะซัพพลาย เดินทางส่งเครื่องจักรทอถุงมือให้คุณมาร์คที่จังหวัดน่าน ตัวคุณมาร์คบินตรงกลับมาจากการทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ เพื่อมาวางพื้นฐานไว้ที่บ้าน และหวังจะกลับมาอยู่บ้านในอนาคตข้างหน้า เคสเร่งด่วนทีมงานชินะซัพพลายเราจัดให้ค่ะ สบายๆ ที่สำคัญพวกเราทำงานแบบมืออาชีพค่ะ มีตัวตน และทุกเคสติดต่อผ่านเจ้าของบริษัทเองโดยตรงเลยค่ะ วันนี้ทางทีมงานชินะซัพพลายขอขอบพระคุณคุณมาร์คสำหรับความไว้วางใจในชินะซัพพลาย ขอให้เร่งทำตลาดได้และกิจการรุ่งเรืองค่ะ ทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้